ใหม่ล่าสุด 7 ฟังก์ชัน ล้ำสุดในเมืองไทย รุ่นใหม่ 7 ฟังก์ชัน มาพร้อมระบบฟังก์ชันปั่นรำอัจฉริยะ และกล่องเก็บสิ่งเจือปนที่มากับรถเกี่ยว ดีไซน์โดดเด่นกระทัดรัด ห้องเครื่องทนทานไร้สนิม ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมสแตนเลส เมล็ดข้าวสวยเต็มเม็ด มอเตอร์รุ่นใหม่ประหยัดไฟมากกว่าเดิม รุ่นใหม่ 7 ฟังก์ชัน คุณสมบัติโดดเด่นดังนี้ 1. ถังร่อนเศษฟางใหญ่ จุข้าวเปลือกได้เยอะ เสถียรมากขึ้น 2. กล่องเก็บทำความสะอาดสิ่งเจือปน ดีไซน์กระทัดรัด และรองรับเศษเจือปนที่มากับรถเกี่ยวได้หมด 3. ระบบห้องเครื่องสแตนเลสทนทานไร้สนิม 4. ฟังก์ชันปรับระดับความขาวของเมล็ดข้าว 10 ระดับ 5. คัดแยกเมล็ดข้าว 3 เกรด และคัดเอาดอกหญ้าออกหมดเกลี้ยง 6. ฟังก์ชันโม่และบด สามารถบดธัญพืช บดรำอ่อน บดอาหารสัตว์ และบดวัตถุดิบแห้งได้ทุกชนิด 7. ฟังก์ชันใหม่ ปั่นรำอัจฉริยะ ช่วยให้รำที่ออกมาจากการสีข้าวไม่ฟุ้งกระจาย และลำเลียงลงภาชนะ โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงปัญหารำตีกลับเข้าห้องเครื่อง จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่เครื่องสีข้าวครัวเรือนไม่ควรพลาดครับ สั่งวันนี้ รับของแถมมูลค่ามากกว่า 3,500 บาท ฟรี อุ่นใจได้มีหน้าร้าน สินค้าพร้อมส่งถึงประตูบ้าน รับสินค้าก่อนจ่ายเงิน บริการหลังการขายเป็นที่หนึ่ง บริษัทจำหน่ายเองมีทีมช่างให้คำปรึกษา มีอะไหล่รองรับ สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับ